สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้ก็กำลังอยู่กับโตโยต้าชัวร์กรุงไทยสาขาเกษตรนะครับผม วันนี้โตโยต้าชัวร์กรุงไทยสาขาเกษตรมีรถ Camry 2.0G ปี 2018 ตัว Minor Change มานำเสนอนะครับผม เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดรถรอบคันกันนะครับ เริ่มจากกระจังหน้านะครับผม ไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ข้อดีของไฟโปรเจคเตอร์คือส่องสว่างได้ไกลเวลากลางคืนนะครับ แล้วมาพร้อมไฟ daytime นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นไฟตัดหมอกพร้อมเซ็นเซอร์ให้ 2 จุดนะครับ ข้อดีของไฟตัดหมอกก็คือเวลาเราขับรถฝนตกหรือว่าไปในหน้าหนาวที่มีหมอกเยอะๆครับ สามารถช่วยให้มองเห็นเส้นทางได้ดีนะครับ มาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมนะครับ ดูสปอร์ตดูหรูหรา มีระดับนะครับผม พี่ๆท่านใดที่ กำลังชมคลิปอยู่นะครับ หรือว่าหารถแคมรี่ตัวนี้อยู่นะครับ สามารถมาทดลองขับได้ที่โตโยต้าชัวร์กรุงไทยสาขาเกษตรนะครับ สามารถ ติดต่อผมมาได้ทางเบอร์โทรหรือว่า ID Line เพื่อ ทดลองขับได้นะครับผม วันนี้ก็จะให้แม็กตัวขอบ 16 มาครับล้ออัลลอยแม็กขอบ 16 นะครับผม แล้วก็ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง ข้างๆก็จะหุ้มด้วยหนังตัดด้วยลายไม้นะครับ เบาะ ก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะครับผม ภายในก็จะตัดด้วยหนังสีดำเดินด้วยลายไม้นะครับ ข้างประตูก็เพจหรือว่าสติกเกอร์อยู่ครบนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับรถสวยเดิมทุกอย่างครับ ข้างประตูหลังก็เหมือนเดิมครับ เดินด้วยลายไม้แล้วก็พร้อมหนังสีดำมาด้วย ม่านข้างนะครับ สองฝั่ง แล้วก็ม่านหลังไฟฟ้า ตรงกลางก็จะมีพักแขนแล้วก็ที่ใส่แก้วน้ำครับแอร์หลัง พี่ที่กำลังชมไลฟ์สดอยู่ว่า หารถแคมรี่อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆที่อยู่ในกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดทั่วประเทศนะครับ หรือว่าอยู่ ต่างประเทศที่กำลังรับชมอยู่ด้วยนะครับผม หารถไปใช้งานก็สามารถติดต่อผมมาได้นะครับ ข้างหลังก็จะให้ตัวเซ็นเซอร์มา4จุดนะครับ ล้อยางอะไหล่อยู่ครบนะครับ ยางอะไหล่ก็จะเป็นขอบ 16 ล้อแม็กขอบ 16 นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ครบ สามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ อาชีพอิสระเกษตรกร ยามรปภแม่บ้านมีสลิปเงินเดือน หรือว่าพี่ๆที่ทำงานกลางคืนนะครับ นักร้องนักดนตรี อาชีพรับรีวิวสินค้านะครับ ขอให้จะติดแบล็คลิสต์และมีเงินหมุนเวียนในบัญชีตลอดสามารถออกรถได้นะครับ อาชีพที่รับรีวิวสินค้าก็จะมีใบจ้างงานแล้วก็มี สลิปที่โอนเข้าบัญชีนะครับ ก็สามารถออกรถได้ หรือว่าจะเป็นเกษตรกรก็มีเงินหมุนเวียนในบัญชี แล้วก็ ขอให้มีใบ บัตรเกษตรกรแล้วก็เล่มเขียวนะครับ ออกรถได้ แล้วก็ตัวนี้ครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้า ออปชั่นมาครบครับแคมรี่ มีตัวปรับเซตเบาะนะครับสองฝั่งเลยครับ เบาะปรับไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว park แล้วก็ blind spot นะครับ blind spot ตัวนี้ก็คือ เวลามีรถ สวนมาข้าง ข้างครับ หรือว่าในจุดอับเวลาเราจะเปลี่ยนเลนกระทันหันเนี่ยจะช่วยให้เรา จะช่วยให้เราเห็นรถที่กำลังจะสวนมาทำให้ลดการเกิดอุบัติเหตุได้ครับ blind spot ตัวนี้ แล้วก็มี traction control นะครับ ตัวนี้การลื่นไถลพับกระจกอัตโนมัติ cruise control นะครับ เวลาเราวิ่งต่างจังหวัดสามารถเซตความเร็วหรือว่าตั้งค่าล็อกความเร็วได้นะครับ พวงมาลัย multifunction ไมล์นะครับ ไมล์อยู่ที่ประมาณ140,000แอร์เป็นแอร์ auto นะครับ แล้วก็มีที่ชาร์จแบบไร้สายให้ด้วยนะครับ ฝากระโปรงหน้าจะเป็นแบบโช้คนะครับ แล้วก็ดูความสวยของฝากระโปรงหน้านะครับ สติ๊กเกอร์เดิมๆอยู่ครบ รถไม่มีชนหนักนะครับ ซื้อรถที่โตโยต้าชัวร์กรุงไทย รับประกันได้เลยครับ รถชนหนัก รถน้ำท่วมไม่เอามาขายแน่นอน คัดรถครับ ตรวจเช็ครถ กว่า 210 จุดนะครับ รถชนหนัก น้ำท่วมไม่เอามาขาย พี่ๆที่เห็นคลิปนี้อยู่ก็สนใจก็สามารถเข้ามาทดลองขับได้ครับ เบอร์โทรผมก็ 0984784468 นะครับ หรือว่า ID Line K356899 สามารถ นัดมาทดลองขับรถได้นะครับ ที่โชว์รูม โชว์รูมของเราหาไม่ยากนะครับ จะตั้งอยู่ตรงข้ามมอเกษตรติดกับถนนใหญ่ครับ ติดกับรถไฟฟ้านะครับ จะมาเดินทางมาด้วยรถไฟฟ้าก็ได้ หรือว่าจะถ้าเอารถยนต์มาเองก็อยู่ตรงข้ามคณะสัตวแพทย์ครับ ตรงข้ามมอเกษตรโตโยต้าชัวร์กรุงไทยสาขาเกษตรนะครับ หรือว่าพิมพ์ที่ map ก็ได้ครับ ว่าโตโยต้าชัวร์กรุงไทยสาขาเกษตร พี่ๆที่มาชมไลฟ์สดย้อนหลังก็ สนใจก็สามารถติดต่อผมมาได้นะครับ หารถรุ่นไหนอยู่กระบะหรือว่า รถพวก Camry Accord นะครับ มีครบให้เลือกครบนะครับ รถเล็ก รถขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ รถ7ที่นั่ง รถครอบครัว รถ MPV APV มีหมดนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ